ขอบคุณมากเลยนะคะ เอฟ ซี ที่ไว้วางใจนำเหรียญมาขายให้ป้านาถแล้วก็มาถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นอะไรที่ อย่างที่เห็นเลยค่ะ เต็มไปหมด เอาอะไรดีก่อน เอา เอาที่อยู่ข้างนอกก่อนเนาะที่อยู่กับกับกองกองเนี่ยเนาะจะได้เก็บจะได้จัด จะได้จะ เหรียญ อันนี้คือเป็นฝาเป็นฝากระปุกกระปุกเหรียญนะคะเนี่ยค่ะเป็นกระเป็น ขวดกระปุกขวดสวยงามอะค่ะป้านาถไม่รู้ว่า เขาใส่อะไรยังไงตอนไหนนะคะแต่ เนี่ย แต่ใส่ตรงนี้ไม่ได้แน่นอนนะคะ ป้านาก็ดูอยู่น่าจะเป็นจะว่าตรงนี้หรือเปล่าเจาะตรงนี้ก็ไม่น่าจะใช่ไม่แน่ใจนะคะอันนี้คือฝาตรงที่เขาปิดไว้ นะคะมีจะมีมาสามชิ้น จะเป็นเหรียญกาญจนาและเหรียญเหรียญสลึงนะคะเหรียญเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศอะไรบ้างก็ไม่รู้ ไม่น่าจะมี ไม่แน่นะ เออใช่เพราะว่า เขามีปีกาญจนาปีสามเก้าใช่ไหมคะแล้วก็ ปีสี่สองก็ใกล้เคียงกับสามเก้าเนาะเนี่ยมองเห็นสี่ห้าด้วยเนี่ยมองเห็นนะมีสี่สี่ไหมเนี่ยขอให้มีสี่สี่หน่อยเถอะเนี่ยมีสี่สามด้วยทุกคน มีสี่ห้าแล้วก็มีสี่สามเนี่ยสี่ห้าสี่สามโอ้เนาะ ลุ้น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 อะไรหรือว่าลุ้นลุ้นสี่สี่ <laughs> เออ เจอสี่สาม เจอสี่สาม สี่ห้า
มีคนโทรมาชวนให้เข้าร่วมขบวนการต่อต้านอนาคต
เออน่าลุ้นนะทุกคนเนาะเออใช่ใช่ใช่น่าลุ้นน่าลุ้นอันนี้ห้าสิบสตางค์ห้าสิบตังค์สามศูนย์ไม่น่าจะมี คิดว่าไม่น่ามีห้าสิบตังค์สามศูนย์โอ้มียี่สิบห้าตังค์ด้วยสี่ห้าเหมือนกัน มีสามเก้ามีสี่ห้าที่เห็นนะคะ เท่าที่เห็น สามเก้าสี่ห้า สามเก้าคือปีกาญจนาค่ะ <laughs> เออก็ก็น่าเล่นก็น่าเล่น เนาะ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าสี่สองกับสี่ศูนย์เนี่ยเนี่ยที่มีปีเนี่ยเขาปีเขาข้ามไงมีปีสี่ห้า มีมีสามเก้าที่เห็นนะคะมีสามเก้าแล้วก็สี่สาม แล้วก็สี่ห้า เนี่ยค่ะสี่สามเห็นไหมคะสี่สาม แล้วก็สี่ห้าที่เห็นนะ มันก็น่าลุ้นเนาะน่าลุ้นปีสี่ศูนย์กับกับสี่สองอ่ะ เออ แล้วทำไงจะเห็นล่ะ ทำไงจะดูได้ล่ะจะให้ทุบเลยเหรอไม่เอาอะนะเก็บไว้ก่อนค่ะ